ท่านแรกเลยค่ะ พี่อ๋องค่ะ คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อง
สวัสดีครับน้องไอและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับเซตสู้สู้
เฮ้
เซตสู้สู้
เฮ้เอาหุ้น
เซตสู้สู้
เอาหุ้นในพอร์ตสู้ๆด้วยได้ไหม
ครับ
เหมือนบางทีแบบหุ้นในพอร์ตไม่ค่อยขยับ
พอร์ตโตโต
เฮ้
พอร์ตเขียวเขียว พอร์ตเขียวเขียว
เราเราผลักเราดันสุดๆกันเลยนะว่า เออ อยากให้มันกลับขึ้นมา เป็นยังไงพี่ตอนนี้มุมมองมีกำลังใจเฮือกขึ้นมาขนาดนี้ มีการขยับขึ้นไปมีโอกาสไปต่อได้อีกเยอะเลยไหมคะสำหรับตัวเซ็ต
ก็ก็วันนี้ขึ้นมาชนแถวโซนแนวต้านพอดีหนึ่งสามเก้าศูนย์ หนึ่งสามเก้าห้านะครับอืมแต่ถ้าดูแล้วอ่าเดลต้าที่เป็นตัวนำอ่ะก็เหมือนจะแบบโอกาสขึ้นไปแถวแถว
ค่ะ
high เดิมอ่ะก็ก็มีอยู่นะ
อ่า
อืมแถวโซน high เดิมเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่ดึง
ค่ะ
sentiment ของ
ค่ะ
ของตลาดได้นะครับส่วนแบบตัวของโรงไฟฟ้าเนี่ยที่มีข่าวลดค่าไฟเนี่ยก็มันก็มีมีเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับแล้วกดดันตัวหุ้นเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน
อืม
นะอืมก็เชื่อว่าที่ลงมาเมื่อวานเนี่ยก็อาจจะถ้าไม่มีข้อมูลอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะก็น่าจะสามารถเป็นภาพของการการแบบเริ่มเริ่มฟื้นขึ้นมาได้หรือว่าเอ่อกดดันตลาดน้อยลงนะครับแล้วก็มีตัวเดลต้านะครับที่ลุ้นช่วยสร้าง
ค่ะ อืม
sentiment บวกนะครับบวกกับตัวภาพผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สี่ภาพรวมของตลาดเนี่ยก็เป็นแนวโน้มกำไรที่ที่โมเมนตัมดีนะครับแล้วก็ดอลลาร์ที่เริ่มเริ่มเป็นการชะลอการแข่งค่ากลับมาอ่อนอย่างเงี้ยก็น่าจะช่วยให้ฟันโฟเนี่ยมีโอกาสไหลเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอืมก็น่าจะเป็นตัวบวกต่อภาพตลาดได้นะครับให้แบบทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับอืมแล้วก็แบบปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับจากที่สิงหานะครับที่ปรับตัวขึ้นมามาจากเอ่อหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดสามสิงหากันยาตุลาประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับอืมจุดนั้นนะก็หลังจากนั้นก็พักพักมาประมาณสามเดือนเหมือนกันอันเนี้ยก็เอ่อมีโอกาสว่าจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะ หนึ่งสามหกศูนย์ นะนะครับที่ลงไปอาจจะเป็นจุดที่แบบมัน เกิด turning point อีกทีหนึ่งจุดเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อแบบไป
ค่ะ
ได้ต่อในในภาพรวมอีกทีหนึ่งแบบ ตอนนี้ก็ดูเชียร์เสร็จแล้วกันถ้าแบบ เหนือพันสี่ไปก็ ถือว่าเอ่อเริ่มเริ่มดีขึ้นละนะครับเพื่อแบบ
ค่ะ
เอ่อลุ้นไปต่อประมาณร้อยจุดที่พันห้านะครับแถวไฮเดิม แล้วก็ทะลุ ขึ้นไปได้ก็มองแบบเอ่อตัวสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดอย่างเงี้ย นะครับ
โอ้โห
สำหรับเป้าแบบ ในปีเนี้ยนะอืม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะเป้าปี
ถึงแบบสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ พี่ว่าก็น่าจะได้นะอืมเพราะว่า เอ่อถ้า ถ้า earning ในปีนี้นะครับของตลาดประมาณสัก เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บาท นะครับ
ค่ะ
พี อี สักสิบหกเท่าเนี่ย
อืม
ก็ หนึ่งห้าห้าศูนย์นะอย่างน้อยมันน่าจะไปได้เท่านั้นนะ นะครับอืมเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ตลาดน่าจะ มีเอ่อมูลค่าที่ที่ไปถึงนะครับแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
เอ่อมันอยู่ ที่ พี อี ประมาณสิบ สิบสี่เท่ากว่าๆนะครับเออก็ถือว่า
ค่ะ
มีเรื่องของ เอ่อมูลค่าทางปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับที่ เอ่อต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาแล้วแล้วถัดไปมัน หนึ่งสามห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยนี่เป็นโซนที่แบบ พี อี ประมาณสิบสี่เท่าก็ถือว่าเป็นแนวรับทางปัจจัยพื้นฐานมันก็ดาวไซด์จำกัดนี่เพราะนั้นก็ เอ่อมองแบบลุ้นไปในทางข้างบนนะครับสำหรับตัวตัวภาพเซต ตัวของ กรอบล่างนะครับก
ค่ะ
็ มี หนึ่งสามแปดศูนย์
หนึ่งสามแปดศูนย์ค่ะ
เอ่อหนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามประมาณนี้นะครับเป็นโซน แนวรับนะครับ ตัวหุ้นก็
ค่ะผม
ต่อจากตอนเช้าก็เป็นแคลคอมนะครับก็
แคลคอมค่ะ
ใช้จุดแนวเดิมนะครับอืมถ้าแบบระยะสั้นจะไปต่อเลยเก้า เก้าจุดแปดไม่ควรต่ำกว่านะครับเดี๋ยวใครจะแบบ
ค่ะ
เผื่อเป็น pattern sideway ลงมากรอบล่างอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ควรต่ำกว่า เก้าจุดหนึ่ง นะครับเพื่อ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับเพราะนั้นจุด cut ก็ถ้าสั้นหน่อยก็ เก้าจุดแปด ถ้าแบบ เต็มที่เลย เก้าจุดหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
อืมส่วนด้านบนก็ สิบเอ็ด บาทแล้วก็ สิบสอง บาทตามลำดับ
ค่ะ
ตัว ซีรีส์ H นะครับ ก็ มีตัวจุดที่แบบปิด ทำกำไรก็คือโซน เก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้า นะครับ เปิดใหม่ก็ยังเป็นรองอยู่ก็ มีแปดเก้าสามนะครับแปดเก้าสาม สักไม้หนึ่งแล้วก็ถัดไปประมาณโซนสักแปดสี่สี่ แปดแปดห้า
อืม
แปดแปดหกอันนี้ได้อีกอีกไม้หนึ่งเหมือนเดิม อืมอันนี้ก็ตามแผนที่ บอกไว้ ตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคมอะนะครับอืมนะฮะก็ใช้แนวเดิมเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เออนะครับ
ก็คือถ้าย่อก็ก็สามารถเปิดลองใหม่ได้ถูกไหมคะ
อืม
อืม
อืมใช่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเปิดแล้วล่ะ นะครับอืมตามที่แนะนำไปตั้งแต่วัน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ธันวาคมอ่ะ
ธันวา
เออก็คงกำไรกัน กันบ้างละนะครับแต่ก็รอเนี่ยที่บอกเก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ อืม
เก้าหนึ่งห้าประมาณเนี้ยนะครับก็ ก็เป็นจุดในการ ในการเอ่อรอปิด ทำกำไรเนาะเออนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวของ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ แปดแปดเก้าจุดห้า
ค่ะ
อืมนะครับถ้าสองเปิดไม้เปิดเท่ากันตอนนี้เก้าศูนย์หนึ่งก็เอ่อกำไรประมาณสิบจุด นะครับอืม
อืม ได้ไปละอืม
เออนะครับ เอ่อแต่ของ The Best ต้องมาตรฐานต้องประมาณยี่สิบจุดอัพไงก็ต้องประมาณเก้าหนึ่งศูนย์
เหงื่อสิบจุดธรรมดาไปใช่ไหมคะ
นะครับอืม เออสิบจุดมันมันธรรมดาไปสำหรับสำหรับพี่ไงเออต้องยี่สิบนะฮะ ต้องยี่สิบ
ค่ะ
เอ่
นี่
อตัวของทองคำนะครับ
ค่ะพี่
ทองคำเนี่ยก็เป็นรองเหมือนเดิมแหละ นะครับเป็นรอง
ค่ะ
เอ่อเปิดที่ สอง จุดคัดคือสอง สองหกสี่เก้านะครับเปิดประมาณสองหกหกสี่ เปิดประมาณสองหกหกสี่
ค่ะ
จี โอ เอช สองห้านะครับเปิดประมาณสองหกหกสี่แล้วก็ตัวของ
อืม
จุดคัดสองหกสี่เก้าด้านบนมีประมาณสองพันเจ็ดร้อย
สองหกสี่เก้ายี่สิบ
ก่อน แล้วก็ถัดไปประมาณสองเจ็ดสามศูนย์
อืม สามศูนย์อืมโอเคอันนี้ตัว
ครับ
จี โอ นะ ใครที่เล่นตัว จี โอ Series H นะคะ สองห้า นะคะ ก็สามารถวางจุดคัดแล้วก็มีจุด target นะคะ ตามที่พี่หยองบอกกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค นี่มีคนแซวด้วยพี่บอกว่าขิงที่บ้านหมดหรือยังคะคุณอ๋อง <laughs> บอกสิว่ามีเป็นไร่เลยค่ะ
ครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขนไปเลยพรุ่งนี้ขนไป ขนกระสอบไปเลย
โอ้ยวันนี้ขนมานะโอเค
อืม แต่แต่เขา
ได้
เขาลองกันหมดนี่อืมถูกหมดแหละนะครับอืม
หมดทุกหมดฝั่งอุ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เหมือนกับว่ามองไปในทิศทางเดียวกันทั้งรายการ
ใช่ ก็ก็ก็นี่ไงอ่าจุ้ยไม่ได้เข้าไงก็ถือว่าทำให้ ไม่ครบองค์ประชุมอ่าก็เลยถูกนะต้องขอบคุณจุ้ยด้วยที่ที่ไม่ได้เข้านะครับอืม
โอ้โห
ครับ
พี่ตุ้ยฮัทเชยแล้วนะเนี่ยตอนนี้พี่อ๋อง
อืมขอบคุณมากนะที่ที่ที่เสียสละไม่ได้เข้านะครับผม
เออจะได้ไม่ครบองค์ประชุมใช่ไหมวันนั้น
ครับ เออใช่ใช่
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครบองค์
ครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอืมนั่นแหละอืม
อ่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ยังไม่ทันเจอกันเลยนะคะ นี่เลยมาอ่ะอันนี้หุ้นเนี่ยจะมีตัวแค่ตัวแคลคอมนะคะ ตัวเดียวที่เราตามกันมา follow กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ที เฟก นะอ่ะไปแล้วเรียบร้อยนะคะย่อลองนะคะ ฝั่งลองแล้วก็ทองก็ยังคงฝั่งลองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคอ่ะนี่มีคำโอ้มีคนเข้ามาทักทาย คุณอ๋องเชียร์เซตหรือเชียร์น้องวินวินคะ นี่เมื่อกี้นะคะ ที่แบบพี่อ๋องเข้ามาปุ๊บเชียร์เลยเซตสู้ๆนะคะอ่ะโอเค
ครับ
พี่อ๋องพี่อ๋องมองว่าอย่างตัวเดลต้าวันนี้เนี่ยมันขึ้น ค่อนข้างที่จะเป็นตัวดันตลาดกันสุดๆเลยอะค่ะ เนี่ยพี่อ๋องมองว่า เดลต้า มันจะนำพาไปได้อีก แล้วก็อย่างที่พี่อ๋องพูดเมื่อกี้เนี่ยเนาะถ้าเกิดว่าเดลต้ามีการขยับตัวลงอย่างเงี้ยต้องระวังด้วยไหมคะ
ใช่ก็ต้องก็ต้องระวังอืมแต่แต่ถ้าไม่ผิดไม่ลงละ
อืมอืม อืม
อืมก็ เป็น อย่างน้อยอะเห็นเห็นแบบแถวไฮเดิมก่อนคือไม่รู้ไม่รู้ว่าสี่มันจะเป็นแบบ เป็น เอ บี ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือสี่มันมันแบบจบไปแล้ว
อืม ยืด อ่าอืม
วันวันพฤหัสที่แล้วอะวันแรกของของของปีอะของปีเนี้ยนะครับ
อ่า อืม
เออถ้าจบแล้วก็แต่นี้ก็เป็นขึ้นห้าละก็ขึ้นขึ้นต่อไปเลยแต่ถ้าแบบเป้าสั้นๆหน่อยก็คือ
อืม อืม
ไฮเดิมอาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
สี่ที่ที่ทำไซด์เวย์ไปก่อนแต่ยังไงก็ตามระยะช่วงนี้มันมันมันน่าจะต้องขึ้นไปก่อนอยู่ดี
อืม อืมทรงมันมาเนาะ
เออ ครับ
อืมโอเคค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะพี่อ๋องฝากอะไรถึงนักลงทุนกันหน่อยนี่เข้ามาเข้ามาเชียร์พี่อ๋องกันเต็มเลยนะเนี่ย
ก็ ก็ ก็เอ่อก็อาจจะแบ่งแบ่งพอร์ตไปเล่นพวกแบบอื่นๆด้วยเนาะอ๋อนะครับเซ็ตมันก็ยังแบบ
ค่ะ
คือภาพมันบางทีมันก็เหมือนแบบ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เงี้ยหรือว่าเล่นก็เล่นเป็นรอบๆเอ่อถือ
ค่ะ อืม
ระยะ กลางยาวอ่ะก็อาจจะ อาจจะแบบ แบบแบบไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเออเล่นเป็นเป็นรอบกำไรน้อยหน่อยก็
ค่ะ อืม
ก็เอาไปก่อนหรือว่ากระจายพอร์ต ได้ก็แบบ diversify ไปแบบเอ่อทองคำหุ้น ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยคริปคริปโตอะไรก็ได้นะครับเออพูดถึงคริปโตก็
เออ
เอ่อก็ขึ้นมาแล้วนะจากที่ บอกโซนแนวรับเก้าหมื่นหกอ่ะเออเก้าหมื่นหก เก้าหมื่นหกกว่าๆใช่ตอนนี้
บิตคอยใช่ไหมคะ อืม
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดศูนย์สี่นะครับก็ถ้าใคร
ค่ะ
มีอยู่ก็สามารถสามารถสามารถซื้อเอ่อสามารถถือได้นะครับอืมสามารถสามารถถือได้ครับผม
ค่ะ อื
ครับ
มโอเคอันนี้เป็นตัว Bitcoin นะก็ใครที่ดู
ครับ
Bitcoin นะคะติดตามกราฟ Bitcoin นี่พี่มองว่าเป็นคลื่นอะไร wave อะไรกันอยู่คะเนี่ยคลื่นกลยุทธ์
ก็มันน่าจะ น่าจะอ่าตอนนี้ ตอนนี้เด้งขึ้นมาครับจุดสำคัญก็คือแถวโซนโซนไฮเดิมอะนะครับ
อือหือ
หนึ่งแสนเจ็ดพัน
เดิมแสน
หนึ่งแสนเจ็ดพันถึงหนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ค่ะ
อืมถ้าถ้าเบรกไปได้ก็ไปต่อแต่ภาพรวมมันมันมันเป็น impulse ไม่จบไปไปต่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าแค่ระยะสั้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะแบบขึ้นมาชนไฮเดิม ไม่ผ่านแล้วก็พักอีกทีนึง ลงมาโซน
อืม
ต่ำแสนอีกไหมแบบเก้าหมื่นหกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็
ค่ะ อืม อ่า
ก็เน้นเป็นภาพของการการการตั้งรับละกันนะครับอืมแต่คลื่นยังยังยัง
ค่ะ
ยังไปต่อน่าจะเป็นสามของห้าใหญ่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
อืมครับผมครับตอนนี้ก็เป้า
โอ้
เป้าที่ควรจะแบ่งขายบ้างคือแถวไฮเดิมประมาณแสนแสน แสนเจ็ดพันแสนหนึ่งหมื่นครับ
แสนหนึ่งหมื่นแสนเจ็ดพันนะแถวแถวนี้นะคะโอเค
ครับ
โอ้แสดงว่าก็ยังมีโอกาสไปไปต่อนะแต่อาจจะแบบเอ๊ะยึกยักยึกยักอะไรแถวนี้กันสักนิดหน่อยอาจจะรอดูกันหน่อยนะคะสำหรับตัว Bitcoin นะคะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะพี่อ๋อง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะใครอยากไปดูพี่อ๋องกันแบบเต็มๆนะฟังกันแบบเต็มๆนะคะสำหรับเอ่อวิเคราะห์นะคะจากพี่อ๋องนะคะก็สามารถเจอกันพรุ่งนี้ได้นะคะในช่วงของชาชาชานะก็มีไออยู่ด้วยนะจ๊ะ